โอ้ยเดี๋ยวนี้คนอื่นเขากันเป็นสิบยี่สิบปีเจ็ดนี่ถือว่ายังเป็นเพื่อนกันค่ะเปิดตัวไหมจริงๆเป็นคนไม่ชอบเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบออกสื่อตัวเขาก็ไม่ชอบออกสื่อคบกันเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนนะคะเอาจริงๆถามจริงๆนะไม่คิดจะแต่งงานไม่แต่งงานจะไม่มีลูกมันไม่รู้จะมีไปทำไมอะลูกอะมันเป็นห่วงนะอะไรอย่างเงี้ย กินเด็กเหรอไม่สิห่างกัน เจ็ดปี <laughs> ไม่แต่ว่ามันก็ดูไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้ดูเดี๋ยวนี้เจ็ดปีมันก็ไม่ได้ดูห่างกันนะโอ้ยเดี๋ยวนี้คนอื่นเขากันเป็นสิบยี่สิบปีเจ็ดนี่ถือว่ายังเป็นเพื่อนกันค่ะไม่ห่างกันมากปีนี้เข้าปีที่แปดละที่เจ็ดที่แปดละ ค่ะเอาจริงๆนะหลายคนก็มักจะบอกว่าเหมือนแบบไม่ค่อยเห็นข่าวเรื่องแฟน เรื่องผู้ชายหรือเรื่องอยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ย อืมถามว่าเปิดตัวไหมจริงๆเป็นคนไม่ชอบเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไปไหนปกตินี่แหละไปกินข้าวดูหนังเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าไม่ ไม่ชอบออกสื่อตัวเขาก็ไม่ชอบออกสื่อแล้วเราก็ไม่ชอบรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมาถ่ายลงเฟซลง ไอ จี ลงอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เราวางตัวมากกว่านะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรื่องวัยเรื่องอะไรมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับตอนตอนสำหรับเหมือนแบบคู่รักแล้วอะถ้าอยู่กันแล้วเหมือนเข้าใจกันอยู่กันแล้วคุยกันรู้เรื่องมันก็น่าจะไปกันได้อะค่ะเรื่องวัยเชื่อว่ามันมันไม่มีปัญหาสำหรับคู่ครองคู่รักกันโอ้ยมันก็มีบ้างตามปกติของ คนเป็นแฟนอะเนาะ หลังๆก็เริ่มจะเหมือนแบบ <laughs> เนาะมันก็เป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดีตรงที่ว่าคู่เราคือ อืมคบกันเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนนะคะแล้วก็ด้วยอาจจะด้วยอายุของเราที่ที่เหมือนเหมือนแบบมันอยู่ในในในวัยที่มันไม่ค่อยอะไรกับเรื่องนี้แล้วมันก็จะนิ่งๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเจอเหรอ ก็เจอกันทั่วไปตอนทำบุญอะไรเนี่ยแหละค่ะอืมก็คือจะเป็นแบบสายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านเหรอ คือเอาจริงๆถามจริงๆนะไม่คิดจะแต่งงานถามว่าณตอนนี้อนาคตจะแต่งงานไหมจะมีลูกไหมอะไรเงี้ยไม่บอกตรงนี้เลยแล้วก็คุยกันแล้วว่าเราก็อยู่กันเป็นเพื่อนไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันหนึ่งถ้าเกิดเขาอยากจะมีแต่ก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นนะเราไม่รู้เราคือคิดว่าทำวันนี้ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่า จะแต่งงานอะไรเงี้ยไม่ค่ะไม่แต่งงานจะไม่มีลูกวัยไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็รู้สึกว่า มันอย่างที่บอกไปว่าพอมันถึงจุดจุดหนึ่งอะตอนนี้มันก็โอเคแล้วอะ มันไม่รู้จะมีไปทำไมอะลูกอะมันเป็นห่วงนะอะไรเงี้ยเราอยู่กันสองคนไปนู้นไปนี่อย่างล่าสุดไปเที่ยวกันปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากไปไหนก็ไปอยากไปทำอะไรก็ไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่หึงเลยนะเออคู่หลินอ๋ออ๋ออาจจะมีมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เขาก็จะไม่ได้เหมือนแบบงองแงงหรืองอแงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวหลินก็จะไม่ค่อยได้เหมือนแบบได้ได้หึงอะไม่รู้ดิมันเหมือนมันคบกันมันเหมือนเพื่อนมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะโตๆกันแล้วก็จะเหมือนแบบบางทีก็ปล่อยๆบางทีบอกเออเธอไปเที่ยวดิทำไมเธอไม่ไปเหมือนแบบที่ที่เขาไปกันนะผู้ชายที่เขาไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเห็นผู้หญิงเห็นอะไรเหมือนแบบนี่เธอดูคนนั้นดิดูที่เขาแบบหืออะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บ้านเขาก็ไม่กดดันไม่อะไรแล้วอย่างแม่ตอนนี้ก็ไม่คาดหวังแล้วเพราะที่บ้านไม่มีใครได้แต่งงานเลยสักคน <laughs> ลูกสาวสามคนหลินเป็นคนโตอะไรเงี้ยแม่ก็จะเหมือนแบบเออเอาเถอะไม่เป็นไรเหมือนณตอนนี้เหมือนเขาก็เป็นห่วงว่าโอเคเหมือนหลินมีเหมือนมีเพื่อนมีอะไรแล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเคล็ดลับชีวิตคู่เหรอ ทำให้มันเป็นธรรมชาติน่ะไม่ต้องไปคาดหวังอะไรทั้งนั้นอยู่ณปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดพอแล้วอะไรเงี้ยมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือไม่ชอบอะไรกันก็ต้องพูดก็ต้องเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางครั้งเราก็ต้องมองข้ามเรื่องบางเรื่องบ้างเพราะคิดว่าอย่างเราเองเราก็มีข้อเสียมีข้อดีเขาเองก็มีข้อเสียเราก็มองข้ามข้อเสียบางเรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้อยู่ได้ก็มองแต่สิ่งที่ดีๆของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่มันเหมือนเหมือนแบบ ไม่ดีหรืออะไรแล้วก็ปล่อยปล่อยมันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปรับรู้บ้างหรืออย่าไปอะไรบ้างอย่าไปจับซะทุกเรื่องไม่งั้นเราจะเป็นทุกข์อืม